เอาละครับในวิดีโอนี้เดี๋ยวเราจะทำการสร้าง Admin นะครับ User ใหม่ที่เป็น Admin ของระบบนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเมื่อเราติดตั้งโปรแกรม EJBCA นะ แล้วนะครับ ตัวโปรแกรมเขาจะสร้าง User ที่เป็น User ชั่วคราวขึ้นมาเป็น Super Admin นะครับ ชื่อว่า Super Admin เป็นเป็น User ชั่วคราว ตอนนี้เราจะ ทำการสร้าง User ใหม่ที่เป็น User จริงๆ ที่จะทำหน้าที่เป็น Admin ของระบบนะครับ ก่อนอื่นเลยเข้ามาที่ Certificate Profile ครับ เราจะสร้างโปรไฟล์ใหม่สำหรับ Certificate ของ Admin นะครับ ให้เราเลือกที่ End User นะครับ แล้วเราก็ เลือกที่ Add Profile เป็น Cert for Admin นะครับ แล้วก็คลิกที่ Use Selected นะครับ ก็จะได้เป็น Certificate สำหรับ Admin นะครับ ซึ่งใน Certificate ของ Admin เนี้ยมีอะไรบ้างนะครับ เราก็ลองเข้าไปดู สิ่งที่จะต้อง คำนึงถึงนะครับ ในช่วงนี้ในส่วนนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็คือให้สร้างสร้างขึ้นมาเฉยๆ เพื่อให้ เพื่อให้เรามีชื่อว่า Certificate ของ Admin นะครับ เป็น Cert ประเภทนี้ ต่อไปเรามาดูที่ตัว N Entity Profile นะครับ แล้วเราก็สร้างโปรไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ ชื่อว่า Admin Entity นะครับ แล้วก็ add เข้าไป ในส่วนของ Admin Entity เนี่ย เราจะต้องไปแก้นิดนึงนะครับ ก็คือ หนึ่ง ในส่วนของ ในส่วนของ Directive นะครับ ถ้า User คนนี้ ถ้าคุณจะเขียนโปรแกรมในการติดต่อกับ ซี เอ Server ที่ติดต่อไปที่ Web Service ของ ซี เอ Server นะครับ ให้ติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะถ้าไม่ติ๊กตรงนี้มันติดต่อกับ Web Service ไม่ได้นะครับ User คนนี้ อันที่สองนะครับ ในส่วนของ ดี เอ็น ในส่วนของ ดี เอ็น เนี่ย เราจะเพิ่ม ในเรื่องของ Organization เข้ามานะครับ ซึ่ง มันก็ควรจะมี Organization นะครับ ซึ่งจะต้องให้ User เนี่ยจะต้องป้อน Organization ด้วย แล้วก็จะต้อง ใส่ประเทศเข้ามา country เข้ามานะครับ ซึ่งในนี้เราก็อาจจะระบุไปเลยก็ได้ว่าเป็นประเทศไทยนะครับ แล้วให้เขาแก้ได้ถ้าเขาเกิดเป็นประเทศอื่นนะครับ ต่อมานะครับ ตรง Certificate Profile เราจะใช้เป็น Certificate ของ Admin นะครับ เท่านั้น นะครับ Certificate ของ Admin เท่านั้น แล้วก็ไฟล์นะครับ default ของไฟล์ที่จะสร้างขึ้นมาก็จะเป็น พี สิบสอง นะครับ เป็น พี สิบสอง พอเป็น พี สิบสอง เสร็จปุ๊บ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เสร็จแล้วก็กด Save เราจะได้ ตัว entity ที่ชื่อว่า admin entity นะครับ ต่อไปเราจะไปสร้าง entity ใหม่นะครับ ก็คือ add entity เป็น admin นะครับ ใส่ชื่อของ user ที่ต้องการนะครับ รวมทั้ง password แล้วก็ organization อ่า common name นะครับ ก็อาจจะเป็นชื่อของ user คนนั้นนะครับ ที่จะเป็น admin แล้วก็ organization ก็อาจจะเป็น government authority อ่าเขาบอกว่าเขาอยู่ในหน่วยงานราชการ ก็จะเป็น cert สำหรับ admin นะครับ แล้วก็เป็น พี สิบสอง ไฟล์กด add เสร็จปุ๊บ เราจะได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าเป็น เราลองมา search ดูก็ได้นะครับ search ที่ n entity นะครับ แล้วก็ search ดู ก็จะเห็นว่า โอเค เรามีเรามี user คนใหม่คนหนึ่งนะครับ เป็น government authority สถานะจะเป็น new อยู่ ต่อมาเราจะกำหนดให้ user คนนี้เป็น admin นะครับ เราเข้ามาที่ administrator group นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย มันจะมี ถ้าเพิ่งลงโปรแกรมใหม่ๆ มันจะมี temporary ของของอ่า admin อยู่นะครับ เราจะต้องจริงๆแล้วเราจะไม่ใช้ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราจะสร้างตัวใหม่ขึ้นมา เราสร้างเป็นตัวใหม่เลยแล้วกัน ตั้งชื่อว่าเป็น super admin คนใหม่นะครับ super administrator group นะครับ เป็นคนใหม่ เป็นกลุ่มใหม่ ในกลุ่มนี้นะครับ ใครจะเป็น Admin บ้าง เรากดคลิกเข้าไปที่ Admin นะครับ ให้เลือกว่าให้ดูจาก ซี เอ็น ละกัน common name ที่ชื่อว่าคนนี้นะครับ คือ ซี เอ็น ที่ชื่อคนนี้นะครับ จะเป็น Admin ก็กด add เข้าไป พอกด add เข้าไปปุ๊บนะครับ ต่อมาครับ ในส่วนของ <coughs> access rule นะครับ access rule เรากลับมาที่หน้านี้ก็ได้ ในส่วนของ access rule นะครับ ก็จะต้องมาดูว่า เอ๊ะกลุ่มนี้เขามีบทบาทเป็นอะไรได้บ้างนะครับ เป็น ซี เอ admin หรือเปล่า เป็น อาร์ เอ หรือเปล่า หรือว่าเป็น super อ่า supervisor หรือ super admin เราเลือกเป็น super admin เลยแล้วกันนะครับ พอเลือกเป็น super admin เสร็จปุ๊บนะครับ กด save ฉะนั้นในกลุ่มนะครับ ใน Admin กลุ่มนี้เขาจะเป็น super admin แล้วนะครับ เป็น super admin ทีนี้เราทำยังไงต่อ ต่อไปเราจะลองทดสอบดูครับว่า user คนนี้สามารถเป็น super admin เข้ามาใช้หน้าตา เข้ามาใช้เว็บหน้านี้ได้แทน user คนเก่าที่ชื่อว่า super admin คนเก่าหรือเปล่านะครับ เราเข้าไปที่ public web นะครับ แล้วเราก็ request create keystore นะครับ ใส่ username ของ user ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ เสร็จปุ๊บ เราให้ generate cert ออกมานะครับ เป็น certificate สำหรับ admin นะครับ เรากดโอเค มันก็จะเซฟไฟล์ มันก็จะโหลดสร้างไฟล์ให้นะครับ แล้วก็เป็นไฟล์นามสกุล พี สิบสอง นะครับ เราก็สั่งเซฟ พอเซฟเสร็จปุ๊บนะครับ ผมจะลองเอาไฟล์ตัวนี้นะครับ เอาไปใส่ที่ Desktop แล้วกัน มีแล้วอันเก่าเซฟทับไปเลยแล้วกันนะครับ มีจะเป็นชื่อชื่อ Certificate ใหม่นะครับ แล้วก็จะเป็นนามสกุล พี สิบสอง ทีนี้เราจะทำไงถึงจะรู้ว่าเอ๊ะ user คนนี้ใช้ได้ใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ วิธีการก็คือเราเข้าไปที่ Firefox ครับ แล้วก็เข้าที่ Preference ไปที่ View Certificate จะเห็น user อันเดิมนะครับ ที่ชื่อว่า Super Admin อยู่นั้นเราลบทิ้งก่อนครับ บอกว่า Super Admin ออกไปจาก Firefox นะครับ เสร็จปุ๊บเราปิด ปิด Firefox นะครับ แล้วเปิดขึ้นมาใหม่ครับ ถ้าเปิด Firefox ขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ย ค่อนข้างจะเชื่อได้ว่ามันไม่สามารถที่จะเข้าหน้า Admin ได้ครับ เพราะว่าตัว Super Admin ถูกลบไปแล้ว Certificate ของ Super Admin ใน Firefox ถูกลบไปแล้ว ฉะนั้นมันไม่น่าจะเข้าได้ครับทำไมช้าจัง เกิดอะไรขึ้น โอเค มันก็จะบอกว่า certificate เนี่ย bad cert alert นะครับ ก็คือมันไม่มี cert นั่นแหละ เพราะว่าถ้าเข้าไปดูจาก preference นะครับ มันก็จะไม่มี cert ทีนี้เราจะใช้ cert ตัวใหม่ของ user ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เมื่อกี้นะครับ เราจะ add cert เข้าไปก็คืออตัวนี้นะครับ ถ้าเรา add เข้าไปได้นะครับ ก็จะเป็นชื่อ cert เป็น cert คนใหม่ชื่อนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ add เข้าไป เมื่อเรา add เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าเขาเป็น Admin จริงเขาคนเขาก็จะต้องเข้าในหน้า Admin ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งลองให้เขาเข้าหน้า Admin อ่า มันก็จะถามขึ้นมาว่า คุณจะใช้ cert ไหนในการเข้า ตอนนี้มันมีแค่ cert เดียวก็คือคนนี้นะครับ ถ้าใช้ cert นี้ปุ๊บมันเข้าหน้า Admin ได้แสดงว่าคนนี้เป็น Admin กดโอเคครับ มันก็จะไปเช็คในเซิร์ฟเวอร์นะครับ เสร็จปุ๊บ โอเค เราลองเข้าหน้า Admin ดู อ่า เข้าหน้า Admin ได้นะครับ นี่มันกำลังเปลี่ยนหน้าไป อาจจะช้านิดนึง เซิร์ฟเวอร์อาจจะมีอาจจะต้องๆแล้วตอนนี้ มันเลยช้าไปหน่อย โอเค เข้าหน้า Admin ได้ครับ ฉะนั้น User คนนี้เข้าหน้า Admin ได้ในส่วนของ Administrator Group เราลองเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรามีอยู่สองกลุ่มที่เป็นกลุ่ม temporary อันเก่านะครับ กับกลุ่มใหม่ที่เราสร้างขึ้น ตัวเก่านะครับ เดี๋ยวผมจะไป disable ออกเลย ให้เขาให้ super admin เนี่ย ไม่มีสิทธิ์อะไรเลยนะครับ เสร็จแล้วก็กด save Super Admin ตอนนี้ไม่มีสิทธิ์อะไรที่จะเข้าเว็บแล้วนะครับ เราลอง test ดูก็ได้ครับ เหมือนเดิม เราเอา cert ของเราออกก่อนนะครับ cert คนนี้ออกก่อน เสร็จแล้วปิด แล้วก็ปิด ทีนี้เราเข้า Firefox ใหม่อีกครั้งหนึ่ง เราจะเข้าเป็น Super Admin ครับ เราจะเข้าเป็น Super Admin ก็คือเราจะ add Super Admin เข้ามา Super Admin Super Admin เข้ามา ปุ๊บ เขาเป็น Super Admin แต่เขาไม่มีสิทธิ์ในการเข้าเว็บนะครับ เราลองดูว่าเขาจะเข้าได้หรือเปล่านะครับอ่าโอเคเขาถามว่าเป็น Super Admin ใช่ไหมโอเค เป็น Super Admin ลองดูซิว่าจะเข้า Admin ได้เปล่าอ๋อเข้าไม่ได้เห็นไหมครับ เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าหน้า Admin แล้ว เพราะว่าเราไปสั่งเขาเอาออกแล้วเรียบร้อยตอนนี้นะครับ Super Admin ตอนนี้ไม่มีประโยชน์ละ โอเค เอาใหม่ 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 เรา add cert เข้าไปอีกคนหนึ่งนะครับ เราลบตัวเก่าออกนะครับ แล้วเราก็ปิด แล้วเราก็เข้ามาใหม่ครับ เสร็จแล้วเราลองเข้าหน้าเว็บดูว่าเข้าได้ไหม ก็จะถามว่าเป็น user นี้ใช่ไหมเราบอกใช่ครับ แล้วก็เข้าไป แล้วก็เข้าใน Admin ถ้าเข้าได้ก็แสดงว่าเรียบร้อย เข้าเป็น Admin แล้วเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยครับในการสร้าง username ใหม่ที่เป็น Admin ของระบบนะครับ เราได้ username ใหม่หนึ่งคนแล้วเป็น Admin ของระบบนะครับ นี่ ตามนี้